สวัสดีครับวิดีโอข้อนี้ผมมาอธิบายความแตกต่างระหว่างนโยบายการคลังแล้วก็นโยบายการเงินครับช่วงนี้กำลังเป็นช่วงที่มีเหตุการณ์โรคระบาดแล้วก็มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจหลายๆประเทศเนี่ยเขาก็จะมีนโยบายในการออกมาเพื่อมากระตุ้นเศรษฐกิจทีนี้ไอ้ตัวนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยจริงๆแล้วมันจะแบ่งออกมาเป็น2แบบหลักๆซึ่งผมก็มองว่าถ้าเกิดคุณมีความเข้าใจความแตกต่างระหว่างไอ้ monetary policy หรือนโยบายการเงินกับ fiscal policy ที่เป็นนโยบายการคลังเนี่ยมันก็จะทำให้คุณเห็นภาพมากขึ้นว่าเอ๊ะเขากำลังพยายามทำอะไรออกนโยบายแบบนี้เพราะอะไรนะครับแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสมมุติในอนาคตมีวิกฤตอย่างอื่นเกิดขึ้นอีกเนี่ยนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบไหนเนี่ยมันน่าจะ work มากกว่ากันนะครับในวิดีโอนี้ผมก็จะมาอธิบายแยกแยะความแตกต่างให้ฟังนะว่ามันทำงานยังไงประมาณไหนเอาแบบคร่าวๆไม่ใช่ถึงขั้นแบบ textbook นะแล้วเราก็ discuss กันนิดนึงว่าอย่างเคสของโคโรนาไวรัสระบาดเนี่ยนโยบายที่เป็น fiscal policy หรือว่า monetary policy เนี่ยน่าจะ work กว่ากันโอเคเราเริ่มจากนโยบายการเงิน monetary policy ก่อน monetary policy เนี่ยมันก็อย่างที่ชื่อมันบอกนะก็คือมันเป็นนโยบายที่ไปทำงานกับเรื่องของเงินนะครับวิธีการทำงานของมันเนี่ยมันจะทำงานผ่านปริมาณเงินที่อยู่ในระบบเศรษฐกิจหรือจริงๆเนี่ยถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า money supply คนที่เป็นคนบริหารจัดการ monetary policy ก็จะเป็น central bank อย่างถ้าเป็นในประเทศไทยก็จะเป็นธนาคารแห่งประเทศไทยเวลาที่เราได้ยินข่าวว่าเขาทำการลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยไอการลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจริงๆก็คือมันเป็นอัตราดอกเบี้ยที่ธนาคารกลางเนี่ยให้ธนาคารพาณิชย์ยืมนะครับการที่มันลดอัตราดอกเบี้ยลงมาก็ทำให้ต้นทุนในการยืมเงินของธนาคารพาณิชย์เนี่ยต่ำลงและดังนั้นก็มีแนวโน้มที่ธนาคารพาณิชย์เนี่ยจะปล่อยกู้ในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำลงด้วยพอมันปล่อยกู้ที่อัตราดอกเบี้ยต่ำลงก็เป็นการกระตุ้นให้ภาคธุรกิจเนี่ยสามารถที่จะหาสินเชื่อในราคาที่ถูกลงถูกไหมมีการลงทุนเยอะขึ้นพอมีการลงทุนเยอะขึ้นก็มีกิจกรรมทางเศรษฐกิจหรือคนเองเนี่ยผู้ที่เป็นผู้บริโภคทั่วไปเนี่ยถ้าเห็นว่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหรือว่าผลตอบแทนเงินฝากลดลงก็มีแนวโน้มที่จะเอาเงินออกมาใช้จ่ายมากขึ้นนะครับดังนั้นโดยไอเดียเนี่ยมันก็เลยทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมีการเติบโตนโยบายอย่าง QE เนี่ยก็อารมณ์เดียวกันมันคือการที่ธนาคารกลางออกไปซื้อพันธบัตรใช่ไหมพอออกไปซื้อพันธบัตรหมายความว่าอะไรหมายความว่าตัวธนาคารกลางก็จะถือพันธบัตรแล้วก็เอาเงินจ่ายออกไปเพื่อซื้อพันธบัตรใช่ป่ะมันก็จะมีตัวเงินหรือว่ามันนี่เนี่ยโผล่เข้าไปอยู่ในระบบเศรษฐกิจเยอะขึ้นพอมันมีเงินที่เข้าไปอยู่ในระบบเศรษฐกิจเยอะขึ้นเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะให้แบงก์หรือธนาคารเนี่ยเมื่อมันมีเงินเยอะก็มีโอกาสที่จะปล่อยกู้เยอะใช่ไหมเพราะว่ามันมีเงินแบบมี cash เหลือเนี่ยมันไม่รู้จะเอาไปทำอะไรมันก็พยายามปล่อยกู้ถ้าปล่อยกู้เยอะขึ้นก็จะทำให้อัตราดอกเบี้ย drop ลงเช่นเดียวกันพออัตราดอกเบี้ย drop ลงก็มีแนวโน้มที่ธุรกิจก็จะกู้ยืมเงินเยอะขึ้นทำไปทำอะไรการค้าขายหรือไปลงทุนอะไรใหม่ๆเยอะขึ้นและเช่นกันนะครับพออัตราดอกเบี้ยถูกลง concept ก็เหมือนเดิมก็คืออยากให้คนที่เป็นผู้บริโภคเนี่ยไม่เอาเงินมาเก็บฝากธนาคารเฉยๆก็ถอนเงินออกไปแล้วก็ไป จับจ่ายใช้สอยนะครับไอเดียมันคือประมาณนี้ จะสังเกตว่าโอเคละวิธีการชื่อมันจะไม่เหมือนกันนะ แต่โดยหลักการก็คือมันจะทำงานผ่านปริมาณเงินที่อยู่ในระบบเศรษฐกิจเหมือนกันไอ้พวกนี้เขาเรียกว่า monetary policy หมดนะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นนโยบายที่กระตุ้นเศรษฐกิจเขาก็จะเรียกว่า expansionary monetary policy ถ้าเกิดเป็นนโยบายที่กลับกันคือลดปริมาณเงินในเศรษฐกิจเนี่ยเพื่อให้แบบอาจจะคอยควบคุมเงินเฟ้อหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะว่ารู้สึกว่าเศรษฐกิจโตเร็วเกินไปเขาก็จะเรียกว่า contractionary monetary policy อ่ะทีนี้มาดูนโยบายการคลังหรือ fiscal policy บ้าง fiscal policy เนี่ยวิธีการทำงานของเขาเนี่ยเขาจะทำงานผ่านภาษีกับการใช้จ่ายของภาครัฐ และแน่นอนคนที่เป็นคนทำและเป็นคนบริหารจัดการก็จะเป็นรัฐบาล การกระตุ้นเศรษฐกิจด้วย fiscal policy เนี่ยมันก็ทำได้อยู่ 2 แบบหลักๆ ก็คือไม่ลดภาษีก็เพิ่มการใช้จ่ายเงินของรัฐบาลไอการลดภาษีเนี่ยมันก็ตรงไปตรงมานะ พอลดภาษีปุ๊บมันก็ทำให้คนมีเงินเหลือเยอะขึ้น เงินเหลือเยอะขึ้นก็สามารถเอาไปซื้อของจับจ่ายใช้สอยได้เยอะขึ้น มันก็เพิ่ม consumption นะครับตรงไปตรงมา แต่โดยปกติแล้วไอการปรับขึ้นหรือปรับลงภาษีเนี่ยมันมักจะทำไม่ได้บ่อยๆ คือมันไม่ใช่แบบว่าเดี๋ยวปรับขึ้นเดี๋ยวปรับลงทำมันง่ายๆนึกออกไหมคือมันแบบมันก็จะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่กับการที่จะมา manage ไอเหตุการณ์ชั่วคราวอย่างโรคระบาด เพราะว่าถ้าลดภาษีไปแล้วปุ๊บเนี่ย พอโรคระบาดผ่านไปจะไปเพิ่มภาษีใหม่เนี่ยบางทีมันลำบากแล้วนะครับมันยากดังนั้นโดยปกติเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ทำกัน อย่างมากที่เขาจะทำก็จะเป็นเรื่องของการยกเว้นภาษีบางเรื่องในบางช่วงเวลา 6 เดือนปีนึงชั่วคราวอย่างเงี้ยโอเค แต่ว่าเขาจะไม่ไปแบบปรับอัตราภาษีอย่างเงี้ยส่วนการเพิ่มการใช้เงินของภาครัฐหรือว่า government spending เนี่ยมันก็มีทำได้หลายแบบนะครับทั้งกับโครงการที่เป็นระยะยาว โครงการที่แบบจะต้องทำต่อเนื่อง หรือบางครั้งก็เป็นโครงการประเภทชั่วคราว อย่างเช่นเนี่ยอย่างเงี้ยไอ้ตกงานแล้วแบบมีเงินช่วยเหลืออย่างเงี้ยเขาเรียกว่าโครงการชั่วคราวนะครับหรือว่าช็อปช่วยชาติอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าโครงการชั่วคราว โครงการประเภทแบบยาวๆหน่อยก็อย่างเช่นลงทุนทำถนน ลงทุนทำระบบประปา ลงทุนทำรถไฟความเร็วสูงอย่างเงี้ยนะครับไอ้พวกนี้มันเป็นโครงการระยะยาวที่มันมีการลงทุนแบบไม่ใช่แบบ government spending กระตุ้นตึกทีเดียวแล้วจบ แต่มันเป็นการลงทุนที่เพื่อแบบ public goods ให้มันเขาเรียกอะไรนะ ภาษาไทยก็เรียกว่า สาธารณูปโภคพื้นฐานป่ะนะครับมีการลงทุนในพวกนี้เพื่อให้ในอนาคตแล้วเนี่ยประเทศมีการเติบโตมากขึ้น หรือมีผลในระยะยาวกับเศรษฐกิจ นโยบายลักษณะแบบนี้เรียกว่า fiscal policy เวลาที่เขาจะทำการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือ expansionary fiscal policy เนี่ยเขาก็จะทำการลดภาษีหรือเพิ่มการใช้จ่ายของภาครัฐ แต่ถ้าเกิดเขาต้องการที่จะทำให้เศรษฐกิจโตช้าลง ลดการเติบโตจะแบบโตเยอะเกินไปแล้วดูแบบไม่เสถียรเขาก็จะทำสิ่งที่เรียกว่า contractionary fiscal policy ก็คือแบบเพิ่มภาษี ลดการใช้จ่ายของภาครัฐ ซึ่งโดยปกติก็จะไม่ค่อยเกิดขึ้นนะโอเค ทีนี้ความแตกต่างที่สำคัญระหว่าง monetary policy กับ fiscal policy จริงๆ มันก็แตกต่างกันหลายเรื่องนะครับ แล้วก็มันก็มีรายละเอียดปลีกย่อยอื่นๆ ที่มีผลกระทบต่อพวก interest rate อะไรที่ไม่เหมือนกัน แต่ว่าเอาเป็นว่าเรื่องสำคัญที่ผมอยาก point out ก่อนก็คือว่าการทำงานของ monetary policy กับ fiscal policy มันทำงานไม่เหมือนกันตรงที่ monetary policy เนี่ยมันจะเป็นเน้นเรื่องของการกระตุ้น เพื่อให้เศรษฐกิจมันเติบโตขึ้นโดยที่ภาคเอกชนหรือว่าคนทั่วไปเนี่ยเป็นคนจับจ่ายใช้สอยสังเกตนะ ในขณะที่ fiscal policy เนี่ยมันคือรัฐบาลเป็นคนใช้เงินเปี้ยงเลย ดังนั้นอย่างในกรณีโรคระบาดเนี่ยนโยบายที่จะได้ผลมากกว่าก็จะเป็น fiscal policy เพราะในเวลานี้เนี่ยต่อให้ใช้ monetary policy ไปมันก็อาจจะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ นึกภาพถึงธนาคารพาณิชย์ในเวลานี้เขาก็เป็นกังวลกันว่านี่มันจะหนี้เสีย NPL ใช่ป่ะเขาต้องเป็นห่วงเรื่องเกี่ยวกับเงินสำรองอะไรของตัวธนาคารเอง ธนาคารก็ไม่ได้มีอารมณ์จะมาแบบเฮ้ยเวลานี้ต้องปล่อยกู้เยอะขึ้นถูกไหมส่วนฝั่งคนที่จะไปกู้ยืมเงินบริษัทส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ไม่มีใครมาขยายสาขาหรือว่ามาแบบลงทุนอะไรเยอะๆเปิดโรงงานใหม่ในเวลานี้เพราะสถานการณ์เนี่ยมันก็ไม่ปกติ นักท่องเที่ยวก็ไม่มี แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ยังมีแบบปิดห้างปิดร้านค้ารายได้บางส่วนหายไปอย่างเงี้ยไม่มีใครมีกระจิตกระใจจะมาขยาย อย่างสมมติว่าถ้าเกิดคุณไปฟังพวก Opportunity Day ขนาดว่าบริษัทเป็นบริษัทมหาชนใหญ่ๆอยู่ในตลาดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะมีการกู้ยืมเงินมาเพิ่มเพื่อเป็นเงินทุนสำรอง แต่ว่าเขาไม่ได้กู้ยืมเงินมาเพื่อบอกโอ้จะมาสร้างโรงงานใหม่จะมาขยายเวลานี้นึกออกไหมโปรเจกต์ส่วนใหญ่ที่เป็น capital expenditure เขาพยายามตัดพยายามจะไม่ลงทุนเพิ่มพยายามจะไม่ทำอะไรด้วยซ้ำส่วนคนทั่วไปเองผู้บริโภคก็ไม่ได้พร้อมที่จะบริโภคเต็มที่หรือว่าใช้จ่ายเงินเต็มที่เท่าไหร่เพราะก่อนหน้านี้บางคนก็อาจจะขาดรายได้ไปบางคนก็อาจจะธุรกิจมีผลกระทบดังนั้นไม่มีรายได้ก็ยิ่งไม่ใช้จ่ายเงินแล้วก็ยิ่งใช้ความระมัดระวังต่อให้คนบางคนมีงานอยู่ไม่ได้ตกงานไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแต่ก็อาจจะด้วยความระมัดระวังก็อาจจะเอ้ยช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งสิ้นเปลืองเท่าไหร่อาจจะใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นอย่างเงี้ยดังนั้นไอการที่ลดอัตราดอกเบี้ยมาจะทำให้เขาแบบ saving น้อยลงออมน้อยลงแล้วมาใช้เงินในเวลานี้หรือเปล่าก็อาจจะไม่มีผลเท่าไหร่ไงแต่ถ้าใช้ fiscal policy เนี่ยมันก็ไม่เป็นปัญหาเพราะว่ามันเป็นการที่รัฐบาลเนี่ยออกมาใช้เงินด้วยตัวเองแล้วก็ใช้เงินเข้าไปในเศรษฐกิจโดยตรง อย่างโครงการที่ช่วยเหลือคนตกงานแบบคนไทยไม่ทิ้งกันอะไรก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็เป็นโครงการที่เหมือนกับอัดฉีดรายได้เข้าไปยังคนที่เขาประสบปัญหาเพื่อให้คนเหล่านี้ยังมีเงินที่จะไปจับจ่ายใช้สอยยังไปซื้อข้าวกินยังไปซื้อของใช้ที่จำเป็นและดังนั้นมันก็เกิด consumption เกิดขึ้น ซึ่งตรงนี้มันช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ทันที แล้วก็ช่วยบรรเทาปัญหาผลกระทบได้อย่างรวดเร็วเมื่อเปรียบเทียบกันกับ monetary policy แต่ว่าโอเคแหละมันก็ทำได้เพียงชั่วคราวเท่านั้น ดังนั้นสุดท้ายมันก็ต้องภาวนาว่าแบบธุรกิจเปิดกลับมานะเศรษฐกิจกลับเปิดกลับมาผู้บริโภคกลับมาไม่ได้ 100% ได้แต่ถ้าเกิดได้ 80-90% ได้อย่างน้อยเศรษฐกิจก็จะยังดำเนินต่อได้นะครับมันก็ต้องหวังว่ามันเป็นแบบนั้นไป แล้วอย่างล่าสุดที่ผมได้ยินข่าวว่ารัฐบาลอาจจะออกมาพยายามกระตุ้นการท่องเที่ยวโดยการอาจจะสนับสนุนค่าใช้จ่ายบางส่วนอะไรพวกอย่างเงี้ยนะครับนโยบายแบบนี้เนี่ยถ้าเป็นสถานการณ์ปกติเนี่ยผมก็คงจะด่าแหละผมก็บอกโอ้ยแบบเหมือนเป็นการเอาเงินไปทิ้งอ่ะแบบกระตุ้นเศรษฐกิจแบบได้ผลแค่ชั่วคราวไม่ได้มีประโยชน์อะไรแต่ว่าในเวลาที่มันเป็นวิกฤตเศรษฐกิจในลักษณะแบบนี้สถานการณ์ผิดปกติแบบนี้ไอ้ government spending ที่ออกมาช่วยใช้จ่ายเลยเนี่ยแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจไปด้วยไม่ใช่ลักษณะที่รัฐบาลจ่ายอยู่คนเดียวแต่ว่าจ่ายบางส่วนแล้วก็ให้คนออกมาท่องเที่ยวช่วยกันจ่ายด้วยเนี่ยมันก็เป็นนโยบายที่ฉลาดนะและผมก็เห็นด้วยว่ามันเป็นอะไรที่สมควรทำในเวลานี้เพราะมันก็เป็นวิธีการที่ ได้ผลที่สุดแล้วแหละในตอนนี้โอเคหลังจากที่ฟังวิดีโอนี้แล้วหวังว่าจะเห็นภาพมากขึ้นนะครับว่านโยบายต่างๆของรัฐบาลเนี่ยทำไมเขาถึงออกมากันแล้วทำไมเขาถึงออกนโยบายแบบนั้นแบบนี้มันมีความแตกต่างกันยังไงแล้วถ้าสังเกตดีๆเนี่ยเวลาลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันเป็นธนาคารแห่งประเทศไทยเท่านั้นเป็นคนทำไม่ใช่รัฐบาลสั่งและในทางกลับกันพวกนโยบายประเภทแบบกระตุ้นเศรษฐกิจแบบออกมาช่วยเหลือเนี่ยเราก็จะไม่เห็นธนาคารแห่งประเทศไทยทำมันจะเป็นรัฐบาลเป็นคนทำเท่านั้นเป็นเพราะว่ามันเป็นนโยบายคนละแบบกันมันเป็น monetary กับ fiscal policy ซึ่งคนดูแลเป็นคนละคนโอเคทีนี้สุดท้ายนะครับผมก็อยากจะบอกว่าหลังจากที่คุณเห็นภาพและเก็ตประมาณนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่อยากจะต้องขอให้ช่วยกันเลยนะครับก็คือว่าสำหรับพวกเราแล้วที่เป็นนักลงทุนที่มีเงินเหลือสบายๆอยู่แล้วเนี่ยยังไงก็ไม่ลำบากเรารู้อยู่แล้วเราไม่อดตายเนี่ยในเวลานี้ช่วยกันออกไปใช้เงินหน่อยนะครับออกไปเดินห้างออกไปจับจ่ายใช้สอยออกไปกินข้าวไปนั่งร้านอาหารไปท่องเที่ยวไปพักโรงแรมไปอะไรไปกันเยอะนิดนึงก็ดีนะครับเพราะว่าไอการที่เราช่วยกันเนี่ยมันมีผลเหมือนกันโอเคนะคือในเวลาเนี้ยเราต้องอาศัย demand ในประเทศแล้วเพราะคนต่างประเทศนักท่องเที่ยวมันไม่มีไงนะครับแล้วในเมื่อเราไม่ได้เป็นคนเดือดร้อนแล้วกันเนี่ยก็ช่วยได้ก็ช่วยเถอะนะครับโอเคยังไงวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ยังไงเจอกันใหม่วิดีโอหน้าเรามาคุยเรื่องอื่นๆหรือว่ามาตอบคำถามเรื่องอื่นๆต่อไปครับสวัสดีครับหวังว่าเนื้อหาในวิดีโอจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณนะครับถ้ารู้สึกว่ามันมีประโยชน์แล้วก็ชอบเนี่ยฝากกดไลค์แล้วก็แชร์มันต่อไปด้วยครับ
สำหรับคนที่ต้องการจะติดตามเนื้อหาหรือว่าวิดีโออื่นๆของเรานะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่ YouTube Smart Stock Investment นะคะ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ Facebook ก็เหมือนกันนะคะ Smart Stock Investment กดไลค์แล้วก็กด See First ค่ะ แล้วก็มีช่องทางสุดท้ายนะคะ ทางเว็บไซต์ adisornc.com นะคะ สามารถติดตามเนื้อหาแล้วก็วันเวลาสัมมนาต่างๆเนี่ยจะอยู่บนเว็บไซต์นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ